ใน NBA Final ครั้งนี้นะครับ มีผู้เล่นหลายต่อหลายคนต้องรับความกดดันรับความคาดหวัง นี่อาจจะเป็นเวทีพิสูจน์ตัวเองของพวกเขา อาจจะเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายของพวกเขา เรามาดูกันหน่อยไหมผู้เล่นแต่ละคนเขาแบกความหวังอะไรไว้บ้างในชีวิต จะมีใครบ้างไปลองรับฟังดูนะครับ ใต้แป้น STORY เริ่มกันที่คนแรกนะครับ นั่นคือดานิเอล แกฟฟอร์ด เซนเตอร์คนเก่งของดัลลัสมาวลิกดานิเอล แกฟฟอร์ดในเพย์ออฟปีนี้มี เก้าจุดสี่ คะแนน ห้าจุดเก้า rebound หนึ่งจุดหก บล็อก เขาเป็นคนสำคัญของดัลลัสมาวลิก เขาเกิดคำถามว่าดานิเอล แกฟฟอร์ดเป็นเซนเตอร์ที่ดีพอสำหรับดัลลัสหรือไม่ ต้องบอกว่าตอนนี้มันมี derricklively ที่จ่อตูดขึ้นมา และก็เล่นได้ดีมากๆดานิเอล แกฟฟอร์ดถูกเลือกเป็นตัวจริง มีส่วนสำคัญกับการเล่นเกมรับเกมป้องกัน แต่ว่านโยบายการทำทีมโดยมีดานิเอล แกฟฟอร์ดในอนาคตเนี่ยมันยังไม่แน่นอน สโมสรสามารถปรับเปลี่ยนแท็กติกได้ตลอดเวลา ในเวทีรอบชิงชนะเลิศครั้งนี้ อาจจะเป็นการวัดว่าเขาดีพอจะอยู่ในระยะยาวในอนาคตของทีมดัลลัสมาวลิกหรือไม่ ต้องมาเอาใจช่วยกันว่าดานิเอล แกฟฟอร์ดจะเฉิดฉายได้หรือไม่นะครับ คนต่อมานะครับนั่นคือ pjwashington pjwashington เนี่ยมีผลงานอยู่ที่ สิบสามจุดแปด คะแนนโดยเฉลี่ย หกจุดแปด rebound หนึ่งจุดสี่ แอสซิสต์เป็นผลงานที่ดีมากๆ และหลายต่อหลายเกมเขาก้าวมาเป็นมือสามของทีม ต่อจากลูก้า ต่อจาก kyrieirving มันเลยเกิดคำถามว่าในเพย์ออฟปีนี้มันอาจจะเป็นการพิสูจน์ตัวเองว่า pjwashington เหมาะจะเป็นมือสามระยะยาวให้ดัลลัสหรือไม่ ต้องบอกว่าหลายต่อหลายเกม สามแต้มของเขาสำคัญมาก การประกบติดการไล่จับผู้เล่นดาวเด่นฝั่งตรงข้าม แล้วมีขนาดรูปร่าง cover ทั้งวงในวงนอก เขามองว่า pjwashington เนี่ยอาจจะมองเป็นรากฐานอยู่กับดัลลัสยาวๆเป็นมือสามของทีม ตรงนี้ต้องพิสูจน์แล้วว่าเกมอย่างหนักๆอย่างรอบชิงชนะเลิศเนี่ยเขาสามารถผ่านมันไปได้จริงหรือไม่นะครับ ผู้เล่นคนต่อมาเนี่ยนั่นคือนาอัลอัลฮอฟอร์ดอัลฮอฟอร์ดผลงานอยู่ที่ เก้าจุดหก คะแนน เจ็ดจุดสาม rebound สอง แอสซิสต์และเขาเป็นตัวที่มี สาม แต้มทีเด็ดนาอัลอัลฮอฟอร์ดเนี่ยอายุ สามสิบแปด แล้ว เราไม่รู้เลยว่านาอัลเนี่ยจะมีอนาคตใน NBA อีกนานหรือไม่ โอกาสครั้งนี้นั่นคือการพิสูจน์ตัวเองของนาอัลฮอฟอร์ดว่าจะมีแชมป์ติดมือในอาชีพนี้หรือไม่อัลฮอฟอร์ดมีอาชีพที่ยาวนานติดออลสตาร์หลายสมัยติด All NBA หลายสมัย มีการปรับเปลี่ยนตัวเองตลอดเวลา และทุกวันนี้ก็เป็นเซนเตอร์ที่เหมาะกับ bostonceltics ต้องบอกว่าอัลฮอฟอร์ดเป็นคนที่ลงมาอุดรอยรั่ว เล่นเกมรับปิดทองหลังพระ แล้วมีสามแต้มทีเด็ด ตรงนี้เนี่ย มันคือโอกาสสุดท้ายแล้วก็ว่าได้ ถ้าเขาไม่ได้แชมป์ปีนี้ โอกาสในอนาคตนี่มันยากมากๆ ใครเป็นแฟนนะเอา นี่คือโอกาสสุดท้ายที่น้าเอาจะได้แหวนนะครับ ผู้เล่นคนต่อมานะครับ นั่นคือ derrickwhite derrickwhite เนี่ยผลงานดีมาก สิบเจ็ดจุดหก คะแนน สี่จุดสี่ แอสซิสต์ สี่ รีบาวด์ในเพย์ออฟรอบนี้ฟอร์มดีมากๆ ตอนนี้เขากำลังจะปักหลักว่าเขาจะเป็นผู้เล่นที่ไม่สามารถแตะต้องได้ของ bostonceltics derrickwhite ตั้งแต่ย้ายมาจากสเปอร์ เป็นผู้เล่นที่ดีขึ้นเรื่อยๆ หลังจากจบหลักสูตรจากโค้ชป๊อปกลายเป็นผู้เล่นที่ perfect มีความเข้าใจในเกมสูงเป็นตัวเชื่อมที่ดี เล่นเกมรับได้เหนียวแน่น แล้วมีฟอร์มก้าวไปเป็นผู้เล่นเกือบจะเป็นผู้เล่นระดับออลสตาร์ด้วยซ้ำ ต้องบอกว่า derrickwhite เนี่ยมาตรฐานการเล่นสูงมาก ณ วันนี้เขายังเป็นเหมือน role player หนึ่งคน ถ้าเขาพา bostonceltics คว้าแชมป์ได้ในรอบนี้ อาจจะเป็นผู้เล่นที่ไม่สามารถแตะต้องได้ เป็นผู้เล่นที่แสนจะมีค่าของ bostonceltics และจะต้องเก็บไว้กับทีมให้นานที่สุดเท่าที่จะเก็บได้นะครับ ผู้เล่นคนต่อมาในอันดับที่หกเนี่ยนั่นคืออาจารย์จูจูฮอลิเดย์ jrueholiday มี สิบสามจุดห้า คะแนนโดยเฉลี่ย หกจุดหนึ่ง rebound สี่จุดห้า แอสซิสต์ในเพย์ออฟครั้งนี้ อาจจะเป็นการพิสูจน์ว่า jrueholiday ควรเป็นผู้เล่นระดับ Hall of Fame ต้องบอกว่าอาจารย์จูเนี่ยมาแบบงงๆ แล้วก็พา bostonceltics ดีมากๆ เขาเป็นจิ๊กซอว์ที่ขาดหายเป็นจุดที่เติมเต็มและ bostonceltics ลงตัว อาจารย์จูทำให้ bostonceltics กลายเป็นทีมระดับลุ้นแชมป์ ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอาจารย์จูเล่นกับมิลวอกกี้บัคก็พามิลวอกกี้บัคคว้าแชมป์ได้ ตลอดทั้งอาชีพ เขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ถูกยอมรับ เป็นผู้เล่น two-way ที่ดี เป็นผู้เล่นที่เล่นเกมรับได้ยอดเยี่ยม เป็นในเบอร์ต้นๆเลยสำหรับตำแหน่งการ์ด และตอนนี้ถ้าเขาพา bostonceltics ได้แชมป์อีกสมัย เขาควรจะเป็นผู้เล่นระดับ Hall of Fame อย่างแน่นอนนะครับสำหรับจารย์จู ในอันดับที่ห้านะครับที่มีความคาดหวังเนี่ยนั่นคือคริสตัปปอซิงกิสปอซิงกิสเนี่ยมี สิบสามจุดห้า คะแนน ห้า rebound หนึ่งจุดแปด บล็อก ต้องบอกว่าปอซิงกิสเนี่ยจะเป็นการพิสูจน์อาชีพตัวเองเลยก็ว่าได้ ก่อนหน้านี้ตอนล้มเหลวกับดัลลัส ใครหลายคนสื่อปากแจ๋วเนี่ยก็มองว่าเขาเป็นของปลอม แล้วก็มีอาการบาดเจ็บอย่างหนัก อาจจะกลับมาไม่ได้ใน NBA อาจจะค่อยๆลางหายไปแล้วก็จาก NBA ไป สุดท้ายแล้วปอซิงกิสเนี่ยก็กัดฟันสู้ ไปผ่านเรื่องยากๆ ไปแก้ไขปรับปรุงกลายเป็นผู้เล่นที่ดีขึ้น กลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญของ bostonceltics แล้ววันนี้เมื่อเขามาอยู่บอสตัน เขาป้องกันที่ห่วงได้ดี และเกมลุกทีเด็ดพาทีมชนะในเกมแรก การได้แชมป์ครั้งนี้อาจจะเป็นการพิสูจน์ว่าปอซิงกิสเป็นจิ๊กซอว์ตัวที่หายไปของ bostonceltics และก็เขายังมีอนาคตอีกไกลใน NBA ผู้เล่นคนต่อมาที่ต้องพิสูจน์ตัวเองเนี่ยนั่นคือ kyrieirving kyrieirving มีผลงานที่ดีมาก เขามี ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า คะแนนโดยเฉลี่ย ห้าจุดหนึ่ง แอสซิสต์ สามจุดเจ็ด rebound ตรงนี้จะเป็นการพิสูจน์แล้วว่าเขาจะก้าวผ่านร่มเงาของเลบรอนได้หรือไม่ ต้องบอกว่าในรอบชิงชนะเลิศปี สองพันสิบหก ลูกยิงของ kyrieirving ที่ยิงแสกหน้าสเตฟเฟนเคอรีเป็นหนึ่งใน moment สำคัญ เป็นลูกสำคัญที่พาคลีฟแลนด์คาวาเลียคว้าแชมป์ แต่หลังจากนั้นเนี่ย หลังจากก้าวออกจากคลีฟแลนด์เพื่อพิสูจน์ตัวเอง ก็มีแต่สารวันเตี้ยลง นี่คือโอกาสอีกหนึ่งครั้งที่ kyrieirving ได้กลับมารอบชิงชนะเลิศกับดัลลัสมาวลิก และก็เขาเนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากๆที่พาดัลลัสมาไกลขนาดนี้ ณเวลานี้ในรอบชิงชนะเลิศอาจจะเป็นเวทีพิสูจน์ว่าเขาดีพอจะก้าวผ่านร่มเงาของเลบรอน หรือจะแพ้และอยู่ใต้ร่มเงาตลอดไปนะครับ ผู้เล่นคนต่อมานะครับนั่นคือ jalenbrown jalenbrown ในเพลย์ออฟปีนี้ผลงานดีมาก ยี่สิบสี่จุดหก คะแนน หก rebound สองจุดเก้า แอสซิสต์ ตอนนี้ jalenbrown เนี่ยเขาต้องพิสูจน์ตัวเองว่าเขาเนี่ยดีพอกับสัญญา max contract ที่เขาได้หรือไม่ ซึ่งตลอดรอบชิงชนะเลิศ เขาเหมือนเป็นมือหนึ่งของทีม bostonceltics เขาเป็นคนที่แบกทีมในด้านการเล่นเกมรุกได้ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการข้ามเข้าห่วงการสร้างจังหวะ และก็เป็นหมากสำคัญในการป้องกัน lukadoncic ตอนนี้ ถ้า bostonceltics สามารถเป็นแชมป์ได้ jalenbrown ที่ค่อยๆดีขึ้นในปีนี้ มันจะเป็นการอุดปากนักวิจารณ์ว่าสัญญาที่เขาได้ เขาดีพอและก็เหมาะสมกับรางวัลนั้นนะครับ ผู้เล่นคนต่อมานะครับนั่นคือ lukadoncic lukadoncic เนี่ยมีผลงานอยู่ที่ ยี่สิบเก้า คะแนน เก้าจุดเจ็ด rebound แปดจุดห้า แอสซิสต์ เป็นมือหนึ่ง เป็น the แบกของดัลลัสมาวลิก รอบนี้เขาต้องพิสูจน์ตัวเองว่า เขาเนี่ยจะก้าวผ่านร่มเงาของแลร์รี่เบิร์ดได้หรือไม่ ต้องบอกว่าตลอดทั้งอาชีพของ lukadoncic เนี่ยด้วยการเป็นผู้เล่น small forward จ่ายบอลดี เซนส์บอลฉลาดจบสกอร์ได้ เขามักจะถูกเปรียบเทียบกับแลร์รี่เบิร์ดเสมอ ซึ่งรู้หรือไม่ว่าแลร์รี่เบิร์ดเนี่ยได้แชมป์ครั้งแรกตอนอายุ ยี่สิบสี่ ปี ปัจจุบัน lukadoncic อยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของอาชีพ เขามีอายุ ยี่สิบห้า ปี ถ้าแฟนบางคนชอบเปรียบเทียบ ตอนนี้สถิติของ lukadoncic ดูจะเป็นรองแลร์รี่เบิร์ดนิดๆ ถ้าอยากจะสูสีกับแลร์รี่เบิร์ด อยากจะเป็น legacy ที่เหมาะสม เขาควรได้แชมป์ปีนี้ ต้องมาดูว่าการเข้าชิงครั้งแรกของ lukadoncic เขาจะทำได้ดีขนาดไหน เขาจะเปลี่ยนเกมกลับมาได้หรือไม่ และถ้าเขาได้แชมป์เขาควรเป็นหนึ่งตำนานของ Dallas Maverick อย่างไม่ต้องสงสัยนะครับ ส่วนในอันดับที่หนึ่งเนี่ยนั่นคือ jasontatum jasontatum มีผลงานอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดเก้า คะแนนโดยเฉลี่ย สิบจุดสาม rebound หกจุดสาม แอสซิสต์ สิ่งสำคัญที่สุดของ jasontatum เนี่ยเขาได้มาแทบทุกรางวัลแล้ว เหลือแค่พิสูจน์ตัวเองว่าเขาดีพอจะพา bostonceltics เป็นแชมป์หรือไม่ ถ้าเขาเป็นแชมป์ครั้งนี้ เขาอาจจะเทียบกับพอเพียรอะไรแบบนี้คนที่ถูก draft มาและพาสโมสรคว้าแชมป์ได้ ที่ผ่านมาเกิดคำถามมากมายว่าเททัมเป็นผู้เล่นที่ชอบชกในเกมสำคัญ เขาดีพอจะพาบอสตันเป็นแชมป์หรือไม่ รางวัลส่วนตัวไม่ต้องพูดถึง All Star All NBA มีลุ้นรางวัล เอ็ม วี พี เขาดีทั้งหมด skill ของเขายอดเยี่ยมทั้งหมด แต่ว่าถ้าวัดที่ผลงาน รอบชิงชนะเลิศครั้งนี้สำคัญกับเททัมมากๆ ถ้าผ่านไปได้ เขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม แต่ถ้าพลิกแพ้ เขาอาจจะถูกแฟนมองว่า หรือเททัมคือผู้เล่นที่ดี แต่ไม่สามารถพาทีมคว้าแชมป์ได้ เอาละนี่คือ สิบ เป้าหมายของแต่ละคน คุณคิดเห็นอย่างไร ใครจะทำได้ ใครทำไม่ได้ ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะจ๊ะ วันนี้ลาแล้วจ้ะ สวัสดีจ้ะ